โดยเขาเองเนี่ยโพสต์ในโซเชียลส่วนตัวนะครับซึ่งเขาก็บอกว่ากูไม่ออกถ้าออกแล้วกูจะเอาไม่ใช่นะครับกระแสตกเรียบร้อยครับเพราะว่าเราไม่ได้เข้าชิงไงปรากฏว่าแฟนฟุตบอลทิ้งตั๋วกันเพียบเลยครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องของผมเองนะครับชุ ปรัชญานะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้ก็ยังต้องพูดถึงนะครับประเด็นควันหลงในการพ่ายแพ้ให้กับมาเลเซียของช้างศึกทีมชาติไทยนะครับในศึก Kings Cup นะฮะก็ต้องยอมรับเลยว่าหันไปทางไหนโลกโซเชียลณวันนี้เนี่ยโอ้โหชั่วโมงนี้เนี่ยเดือดทุกที่ทุกเพจนะครับแน่นอนว่าผู้รับผิดชอบนะครับที่โดนถล่มแล้วก็ขยี้ยับเลยจากแฟนฟุตบอลนะครับและโดนติติงมากๆเลยนะครับหนีไม่พ้นก็คือสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับและรวมไปถึงมาโน่โพกิ้งส่วนนักเตะเนี่ยทุกคนเนี่ยให้กำลังใจนะครับไม่มีใครกลด่าเลยนะครับก็คือพวกเขาทำงานอย่างเต็มที่แล้วเพียงแต่ว่าในเรื่องของการบริหารงานแล้วก็อะไรอื่นๆเนี่ยก็จะโดนมากเป็นพิเศษนั่นเองนะครับในเรื่องของการที่จะหามารับผิดชอบในความล้มเหลวในเที่ยวนี้นะครับซึ่งล่าสุดมาโน่โพกิ้งนะครับกุนซือทีมชาติไทยก็ได้ออกมาระบายนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของผลงานที่เกิดขึ้นกับการพ่ายแพ้มาเลเซียนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างไงกันบ้างเพื่อให้ลดความดุเดือดในโซเชียลลงไปนะครับ โดยเขาเองเนี่ยโพสต์ในโซเชียลส่วนตัวนะครับซึ่งเขาก็บอกว่ากูไม่ออกถ้าออกแล้วกูจะเอาไม่ใช่นะครับก็เขาก็โพสต์ประมาณว่าผมรับผิดชอบอย่างเต็มที่นะครับสำหรับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นกับทีมชาติมาเลเซียนะครับด้วยความเคารพต่อทีมและเรารู้ได้ว่าพวกเขาเล่นฟุตบอลได้ดีมากนะครับและมีนักเตะที่ดีด้วยนะครับนะฮะก็รู้สึกเสียใจกับผลงานที่เกิดขึ้นก็ต้องขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยในฐานะโค้ชแล้วเนี่ยมาโน่บอกว่าเขาพยายามทำทุกอย่างให้ง่ายนะครับมีแผนงานแล้วก็มีกลยุทธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับสำหรับในการเล่นเกมนี้เราก็ต้องการสร้างเกมจากแดนหลังก็คือบิวอัพนะครับแล้วก็ครองบอลให้มากเพื่อสร้างโอกาสนะครับเรามีนักเตะคุณภาพอย่างเติร์ดวีระเทพป้อมพันธ์กับนิวทิพันธ์พ่วงจันทร์นะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็มาโน่เองเนี่ยโดนตั้งคำถามกันว่าทำไมจับคู่นี้ลงเล่นนะครับ <laughs> ก็เลยเขาออกมาเผยถึงเรื่องนี้นะครับเขาโพสต์ต่อว่าทั้งคู่เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วในเกมกับซูรินามนะครับแต่ว่าเราถูกมาเลเซียกดดันอย่างหนักนะฮะเราเสียกัปตันเจชนาทิพย์ไปเขาเล่นได้แค่12นาทีแล้วเองก็ไม่มีทางเลือกนะครับก็ต้องส่งสุมัญญาปุริสายหรือว่าจักรพันธ์แก้วพรหมลงมาเล่นแต่ว่าเขาเองเลือกสุมัญญานะครับเขาก็พยายามจะเคลียร์ในเรื่องของการเปลี่ยนตัวด้วยเพราะว่าก็โดนวิจารณ์ด้วยเหมือนกันสำหรับมาโน่เรื่องของการเปลี่ยนสุมัญญาลงไปเพราะว่าสุมัญญาเนี่ยมาแทนที่สารัชที่ถอนตัวออกไปนะครับก็คือมาท้ายสุดเลยนะครับไม่ได้โดนเรียกมาตั้งแต่ทีแรกนะครับก็โดนตั้งคำถามเรื่องนี้เหมือนกันก็มาโน่พยายามจะเคลียร์เรื่องนี้นะครับพอถึงช่วงพักครึ่งนะครับก็เปลี่ยนผู้เล่น3คนนะครับมีกองหน้า2คนสุบรรทัศน์เหมือนตาสุภชัยใจเด็ดซึ่งในครึ่งหลังก็พยายามจะกลับมาสู่เกมให้ได้สร้างโอกาสมากมายก็ตีเสมอ 1-1 ได้สำเร็จต้องมาตัดสิน ด้วยการดวลจุดโทษก็ผลออกมาอย่างที่ทุกคนทราบก็คือแพ้จุดโทษนั่นเองนะครับส่วนผลที่เกิดขึ้นนะครับเราเล่นได้ดีแต่มาพลาดในครึ่งแรกมาโน่ย้ำนะว่าพลาดแค่ครึ่งแรกนะครับยอมรับเลยว่าเราทำกันได้ไม่ดีนี่คือวิถีของฟุตบอลนะครับในเกมนี้กฤษดากาแมนสามารถเล่นได้เป็นอย่างดีกับพรรษานี่คือมุมมองในฐานะโค้ชนะครับคือเขาบอกว่ากฤษดากาแมนเนี่ยชอบที่จะเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาโน่พยายามจะแจ้งว่าเขาก็เต็มที่กับตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายไปอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับก็ชื่นชมกฤษดาด้วยนะครับแน่นอนว่าเกมชิงที่3ในวันอาทิตย์นี้เราจะทำให้ดีที่สุดนำทุกอย่างมาแก้ไขแล้วก็หวังว่าแฟนบอลจะส่งกำลังใจเชียร์เหมือนเดิมนั่นเองอันนี้คือโพสต์ส่วนตัวของมาโน่ โพกิ้งที่มาแจกแจงเรื่องของแท็กติกนะครับความผิดพลาดอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเขาก็คงไม่ไล่อ่านคอมเมนต์แหละนะครับก็อย่างที่เราเห็นกันมันเกือบทุกที่นะครับว่าเรื่องของแท็กติกการจัดตัวผู้เล่นเสร็จผู้เล่นตัวจริงนะครับการบาดเจ็บของชนาธิปไม่มีตัวทดแทนเลือกตัวผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับการโหมันเยอะแยะไปหมดเลยหลากหลายมุมมองนะครับทำให้มาโน่ก็มาแจกแจงทีละประเด็นทีละประเด็นสรุปได้ว่าเขาก็ยอมรับว่าครึ่งแรกเนี่ยเล่นห่วยมากนะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเขาเล่นดีนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตีเสมอได้แต่ว่าไปแพ้จุดโทษเท่านั้นเองนะว่าส่วนตำแหน่งอื่นๆที่ทุกคนมองว่าผิดฝาผิดตัวไปนะครับกองกลางทิติพันธ์วีระเทพไม่น่าคู่กันเลยอะไรเงี้ยเขาก็แจงในโพสต์นี้ด้วยรวมไปถึงกฤษดากาแมนที่หลายๆคนมองว่าไม่ควรจะไปเล่นเซนเตอร์ฮาฟควรจะไปเล่นกองกลางอะไรมากกว่าเพราะว่าในลีกกับชลบุรีเขาก็เล่นกองกลางอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็มาชี้แจงให้รายละเอียดแบบชัดเจนเลยนะครับซึ่งก็ผมก็เชื่อว่าแฟนบอลก็ยังไม่ถูกใจแน่นอนนะครับก็รอที่จะกระยี่เขาอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คงต้องรอให้เขากลับมาโชว์ฝีมือในชิงที่3นี่แหละนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะชิงที่3เนี่ยโอ้โหตอนนี้กลายเป็นว่ากระแสตกเรียบร้อยครับเพราะว่าเราไม่ได้เข้าชิงไงนะครับเราก็ต้องรอชิงที่3กับทีนีดัดนะครับในวันอาทิตย์นี้เวลา 5:30 นนะครับก็ล่าสุดนี่ไปเช็คในเพจของอบจ.เชียงใหม่ปรากฏว่าแฟนฟุตบอลทิ้งตั๋วกันเพียบเลยครับเลขายเป็นแบบราคาถูกแบบคือเท่ากับว่าคงไม่เต็มความจุ 17,000 กว่าที่นั่งแน่นอนนะครับสำหรับที่สมโภช700 ปีก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเราล้มเหลวมากๆเลยเราหมายมั่นปั้นมือกับรายการ Kings Cup เที่ยวนี้จริงๆนะครับแฟนฟุตบอลหวังอย่างนั้นจริงๆว่าเราควรจะเข้ามาเล่นในช่วงดึกวันอาทิตย์นะครับก็คือช่วง 2 ทุ่มครึ่งแต่เราต้องไปเล่นช่วงเย็นก็คือชิงที่3มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะครับทำให้แฟนๆก็ผิดหวังก็ไม่อยากจะมานั่งดูนะครับในช่วงเย็นแล้วนะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับก็คงต้องรับสภาพไปนะครับเพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าเราเนี่ยทำได้ไม่ดีพอนะครับก็ต้องกลับไปแก้ไขกันใหม่แล้วครับรับให้ได้นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็นำไปปรับปรุงกันใหม่นะครับว่าอย่างไรหลังจากนี้ก็ตามกันต่อแล้วกันสำหรับบอลไทยต้องยอมรับเลยชั่วโมงนี้หันไปทางไหนก็มีแต่เละเละเละนะครับนะฮะมีแต่คนกระซวกนะครับต้องยอมรับว่าอย่างนั้นจริงๆนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็ผมไม่รู้ว่าจะมาปกป้องอะไรยังไงแล้วนะครับก็ตามแบบนั้นเลยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องมาอวยมาอะไรแล้วนะฮะตามนั้นเลยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องของผมเองนะครับชุปรัชญานะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ